สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ใครที่รอเลขชุดนี้อยู่นะคะ รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ ตอนนี้ลอตเตอรี่เปิดขายแล้วก็ยังไงก็ไปหาซื้อให้ได้เนาะใครที่รอลือลั่นสนั่นเมืองอยู่นะคะ ชุดนี้นะคะตัดนะคะจาก6นะคะจาก 6 ตอนนี้ก็ จะเหลือ 3 แล้วนะคะ ใครที่ได้แนวทางมาเป็นชุดเต็มนะคะ ตอนนี้จะมีชุด 3 ตัว เหลืออยู่แค่ 3 ตัวมาให้แล้วก็ ชุดถล่มเจ้ามือนะงวดที่แล้วเข้า 39 ตรงๆ มาดูงวดนี้นะคะว่าจะเข้า อีกไหมนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันแล้วนะคะ วันนี้จะก็นำแนวทางทั้งหมดนะคะ มาฝากก็ยังไงก็ สายวิ่งนะคะ สายวิ่งก็มาติดตามกันได้นะคะว่า จะชอบไหมนะคะ ใครที่เป็นสายวิ่งนะคะหรือรั่นสนั่นเมืองแล้วก็ชุดเม็ดเดียวถล่มเจ้ามือเอาแค่เม็ดเดียวนะคะยังไงงวดนี้นะคะก็อยากให้ได้โชคกันทุกท่านนะคะ หลายท่านก็บอกว่าได้โชคกันไปก็ขอบคุณมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมกันนะคะ แล้วก็ขอให้ได้โชคกันทุกคนเลยเนาะ
มาเริ่มที่ชุดแรกเลยนะคะ เด่นล่างรัฐบาลไทยงวดวันที่1เดือน3 64นี้นะคะ ตัวเด่นที่ให้มาก็จะเป็น 0 1 และ 9 เนาะถ้ารวมมานะคะก็จะเป็น 09 19 91 และ 90 นะคะ อันนี้เป็นชุด 2 ตัวนะคะ ชุดล่างรัฐบาลไทยเช่นกันเนาะอันนี้ชุดวัดใจนะคะ เน้นล่างชุดวัดใจไปนะคะ วัดใจก็คือ 0990 เนาะถ้าหากว่าเป็นชุดตัวเดียวกันนะคะ รัดนะคะ ล่างเลยนะคะ อันนี้ 3 ชุดเนาะ01 31 แล้วก็0ก็จะเป็น 3 ชุดนะ เพิ่มเติมก็คือ 31 นั่นเองลัดล่างนะคะคูเมืองเนาะไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ ตรงๆไม่ต้องกลับ ชุดนี้นะคะ ส่วนมากจะเน้น 0109 นะคะ ก็ยังไงก็ไปหาซื้อกันนะคะ ส่วนชุดนี้นะล่างชุดเดียวเลย 25 นะคะ จะแม่นหรือเปล่าจะมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็ต้องรอรุ้นกันเนาะ ค่ะก็ฝากไว้เนาะต่อมานะคะนี่จะเป็นชุดของแอดเมษาเนาะหลายท่านนะคะจะเป็น FC เลยนะคะ ซึ่งแอดเมษาจะให้มาแม่นนะคะ จะเป็นเลขวิ่งเนาะ2ตัว3ตัวก็จัดให้มาทุกงวดเลยงวดนี้นะคะ วิ่งบนล่าง8และ1นะคะ ส่วนล่างนะคะชุด2ตัวนะคะ35โดยแอดเมษานะคะ ใครที่ชอบนะคะ ชอบก็จัดได้เลยเนาะแอดเมษานี่ก็ ค่อนข้างนะคะแม่นมากนะ ต่อมานะคะสำหรับเลขชุดนี้เนาะค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าเข้านะคะ จะเข้าชุด3ตัวนะ งวดที่แล้วเข้า603นะคะ0330นั่นเองนะคะ ถ้าหากเป็น จับคู่โต๊ดคู่กลับนะคะ ก็จะได้ตรงๆเหมือนกันแต่ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะสำหรับเลขชุดนี้ก็มาดูเต็มๆนะคะ เต็มๆก็ ส่วนตัวเน้นจริงๆก็จะเป็น935นะคะ ซึ่งก็จะไปตรงกับแอดเมษาเนาะที่ชุด 2ตัวล่างนะคะและอีกตัว987นะคะอันนี้ตัวเน้นเนาะยังไงก็เพื่อนๆก็ชอบก็จัดคัดก็ผ่านนะคะ3อันดับแรกนะคะงวดที่แล้วเข้านะคะ603งวดนี้นะคะ3อันดับแรกก็จะเป็น415 675ล่างนะคะ42 43 58และก็59นะคะอันนี้นะคะจะแตกต่างกันตรงที่ว่าชุด2ตัวให้มา4ชุดนั่นเองเนาะ ชุดนี้นะคะวิ่งตามหาความสำเร็จนะชุด3ตัว376 776นะ2ตัวบน76ล่าง22เบิ้ลไหมนะคะสำหรับงวดนี้นะคะจะเบิ้ลไหมเราก็ต้องรอลุ้นกันไปนะคะ แต่ถ้าใครชอบก็จัดได้เลย ต่อมาหนุ่มอุบลนะ1มีนาคม2ตัวล่างนะคะจัด6นะเน้นๆเลย64นะคะกับ62ตัวเน้นนะ6561ก็คือตัวกันมานะคะแต่เขาให้เน้น6นะคะถ้าชอบ6นะเพื่อนๆก็ลองเอาไปลุ้นกันดูชุดนี้นะคะ2ตัวล่างกับ3ตัวบนนะล่าง27 28 74แล้วก็75 3ตัวบน5 2 1 5 2 8 8 4 7แล้วก็2 4 7นะคะจะแม่นหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องตามลุ้นนะคะข้อมูลเก่าใครมีก็เปรียบเทียบกันเอาไว้ได้นะคะต่อมานะคะชุดนี้นะคะ ค่อนข้างนะคะค่อนข้างที่จะแม่นนะแต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องจับเอานะคะจะจับแนวทางไหนก็ลองลุ้นได้เลย1มีนาคมนะคะ TWC นะคะล่าง5731นะ5771 51 73 31แล้วก็53นะเน้น57 73แล้วก็53นะคะ สำหรับชุดนี้เนาะเน้น7นะคะ ชุดนี้นะคะเน้นๆเลยล่างกับบนนะคะ603นะแล้วก็39งวดนี้มาไหมเราต้องรอลุ้นนะ25925นะคะล่าง61นะคะเน้นๆเลย รัฐบาลไทยเม็ดเดียวงวดที่ผ่านมานี้นะคะให้มา3993เข้า39ล่างนะคะหนุ่มเมืองเลยนะ ส่วน3ตัวก็480แต่ไม่เข้านะคะแต่ว่างวดนี้นะให้มา3223นะอันนี้นะคะล่างเม็ดเดียวจริงๆแต่ว่าถ้าใครนะคะชอบให้จัดนะคะลอตเตอรี่เอาไว้ ชุดนี้นะคะ 100% นะคะ ใครๆหลายคนนะคะรออยู่แต่ส่วนมากจะเจอแต่เป็นชุด6ตัวเนาะ มาดูชุดของจ๋านี้นะคะให้มาเป็นของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะคะ ชุดนี้นะคะเน้นตรงๆนะคะ378167นะคะเขยบุรีรัมย์จัดไปนะคะตัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ชุดจริงนะคะไม่ใช่ชุดปลอมนะอยากให้เพื่อนๆนะคะมีโชคกัน หวยไทยนะคะ1มีนาคม64ให้มา01 04 91แล้วก็94ทั้งหมด4ชุดนี้นะคะใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะไม่ว่ากันนะคะ ต่อมาทรัพย์ทวีคูณแนวทางรัฐบาลไทยนะ ให้มา109 209 09 19และก็29นั่นเองนะคะแต่09นี่ค่อนข้างเนาะค่อนข้างที่จะชอบจากก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ยเริ่มแล้วนะคะเริ่มมีความชอบ หวยวันนี้นะคะหวย3ตัวน้ำพุนะเม็ดเดียวอัดเน้นๆเลย925นะ งวดนี้นะคะ25 35 09นะคะค่อนข้างนะหลายสำนักเลยให้มาแต่ต้นงวดนะคะ จะเน้นหนักตัวนี้เลยเนาะ ชุดนี้นะคะใครที่เป็นสายวิ่งนะงวดที่แล้ววิ่ง3 ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดนี้วิ่งบนมาตัวนะคะ2นะคะกับ3นะรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่ามาแน่นอนนะคะระหว่าง2กับ3ใครชอบชุดไหนหนักกว่ากันก็จัดไปนะ ชุดนี้นะคะสายวิ่งเช่นกันนะคะ งวดวันที่1นะคะเดือน2 9นะคะงวดวันที่16กุมภาพันธ์3นะงวดนี้นะคะ5กับ8นะคะรับประกันนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นชุดเก่าเนาะเข้า03นะคะเข้า03แต่ถ้าจับคู่มาบนล่างจริงๆก็ค่อนข้างที่จะหลายชุดนะคะแต่ว่าถ้าถามว่าเข้าไหมมันเข้านะแล้วนะคะมาดูชุดใหม่ชุดใหม่นี้นะคะให้มาเหมือนกันนะ33 99 95 51 69 25กัน24กับ91เนี่ยยังติด25อยู่เลยนะคะยังติด25เนาะยังตัวกันก็ยังติด91ด้วยเช่นกันนะ ตัวนี้นะคะ ชุดนี้นะคะถล่มเจ้ามือก็เชื่อว่าหลายท่านนะคะ รออยู่แน่นอนนะคะรัฐบาลปลดหนี้เม็ดเดียว39เนาะ เม็ดเดียวนะคะถล่มเจ้ามืองวดนี้นะคะรอรุ้นจริงๆนะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ1มีนาคมรัฐบาลปลดหนี้เม็ดเดียว24นะคะหวยชมพูก็ยังไงนะคะถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะชุดนี้ชุดเดียวจริงๆเลย นะคะถล่มเจ้ามือล่วงไม่ล่วงเราไม่รู้แหละเนาะ ส่วนอีกหนึ่งชุดนะคะรัฐบาลปลดหนี้เช่นกันแต่ว่าจะเป็นชุด3ตัวนะคะ696นะเม็ดเดียว3ตัวล้มเจ้ามือแอสสอนนะคะก็ ยังไงนะคะเพื่อนๆก็เชื่อนะว่าหลายท่าน ต้องลุ้นแน่นอน สำหรับชุดนี้นะคะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้านะคะหางเดียวเลย39นะงวดนี้ให้มา09เนี่ยยังติด09จริงๆนะคะจ๋าก็ยังชอบจริงๆนะคะเดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะตอนนี้วางแผงแล้วเน้นๆวิ่ง9นะ2992นะคะเดี๋ยว3ตัวส่งให้ก่อนหวยออก1วันอันนี้ก็ ใครที่ชอบชุดนี้นะคะก็จัดได้หรือใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะ สำหรับนะคะอีกหนึ่งชุดต่อมาล็อกดาวน์สะเทือนฟ้านะคะในวันจันทร์ก็คือ เลขออกนะเพื่อนๆชอบไหม35นะคะ3538นะ แล้วนะจ๊ะลอตเตอรี่เปิดขายแล้วจ้านะคะ978046329ก็จัดไปได้นะ สำหรับนะคะอีกหนึ่งชุดนี้นะชุดสุดท้ายเนาะเมืองคนงามนะคะบน481936นะล่าง356171แล้วก็07นะคะยังไงจ๋าก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ